สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พอลาก็จะทำพาสต้านะคะ ให้คุณพ่อบ้านพาสต้าซีฟู้ดทุกคนนี่พอลาก็ต้มเส้นก่อนนะคะค่อยมาทำน้ำซอสนะคะ การต้มเส้นจะไม่ขัดเจาะกันก็เหยาะน้ำมันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ความนุ่มอ่อนของเส้นอยู่ที่คนชอบนะคะ แต่พอล่าไม่ชอบเส้นแข็งค่ะทุกคนชอบเส้นนุ่มๆนะคะ จะทานอร่อยค่ะนะคะเนี่ยค่ะ ขนมจีนฝรั่งค่ะ <laughs> ต้มเส้นไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เนี่ย ใกล้จะได้แล้วล่ะนะคะ ไม่ได้จำกัดนาทีนะคะ ต้มตามความชอบนะคะ เราทำทานเองค่ะ พักนี้พ่อล่าก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะคน สายตาไม่ค่อยดีปวดตานะคะ เพื่อนก็ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมนะคะ <laughs> อายุเยอะแล้วสายตาก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วหมอให้พักสายตาค่ะทุกคนหวังว่าเพื่อนคงเข้าใจเนาะเพราะล่าไม่ได้ไปเยี่ยมบ่อยนะคะ อยู่ในช่วงพักสายตา ก็จะไปตามหมอนัดนะคะ อาทิตย์หน้าก็ไปหาหมออีกทีหนึ่งนะคะ การไปหาหมอตาตรวจเช็คเอ็กซเรย์ตาทุกอย่างทุกคนไม่ได้เสียตังค์นะคะ อันนี้รัฐบาลเขาจ่ายค่ะนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอนะคะ ไม่ได้จ่ายยกเว้นเราไป หาหมอ special นะคะ เคสเร่งด่วนอะไรเงี้ยเรารอคิวรัฐบาลไม่ไหวเราก็ไปหาหมอ special เราก็จ่ายเองบ้างรัฐบาลช่วยบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ส่วนมากไปหาหมอก็ 95%นะคะ ก็ไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ พอล่าขยันไปหาหมอนะ เป็นอะไรนิดหน่อยพอล่าก็ไปหาหมอแล้วค่ะ กลัวตาย <laughs> ไม่หรอกค่ะสุขภาพนะคะ เราต้องดูแลนะ การเจ็บป่วยมันไม่มีความสุขหรอกค่ะทุกคนนะคะ คือวัยนี้วัยจะ60แล้วเนี่ยกินข้าวก็กินได้น้อยนะทุกคน อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างนะคะ ก็เป็นตามวัยแต่ยังทานข้าวได้อยู่นะคะ บางวันก็อร่อย บางวันก็ไม่อร่อยนะคะ ก็ใช้วิตามินช่วยเสริมนะคะ ทานวิตามินบ่อยก็กินข้าวอร่อยน้ำหนักก็ขึ้นค่ะทุกคน เป็นวัยที่ควบคุมยากมาก ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ พอล่าก็ขี้เกียจออกกำลังกายจะนอนอย่างเดียวทุกคนอากาศหนาวเย็นชอบค่ะนะคะ คลิปที่พอล่าไปเมืองไทยของเดือนที่แล้วนะคะ ทุกคนโอ้ยเมืองไทยเราเนาะร้อนร้อนจังเลยพอล่าไม่ใช่ว่าลืมชาติเกิดนะทุกคนร้อนมากเลยค่ะพอล่าอยู่แทบไม่ได้อะ40 ดีกรีอย่างเงี้ย ยิ่งไปแถวอีสานบ้านเราเนาะร้านอาหารห้องแอร์ก็หายากทุกคน ทานข้าวก็ไม่ค่อยอร่อยมันร้อนอ่ะ อยากกินทุกอย่างนะ แต่มันทานไม่ได้ทุกอันนี้พอล่าก็ต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมทำ น้ำซอสเลยนะคะ น้ำซอสนะพาสต้านะคะ ก็ ใส่น้ำมันหน้าลงไปค่ะ ตัวนี้ก็จะมี หอมหัวใหญ่นะคะแล้วก็กระเทียมสับนะคะทุกคน เอามาผัดเข้ากับน้ำมันให้เขาหอมนะคะ ซอสพอล่าก็จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนใช้2สูตรผสมกันนะคุณพ่อบ้านเขาเลือกเองค่ะเนี่ยค่ะนะคะ เป็น creamy sauce นะคะ อันนี้ creamy มีชีสด้วยนะคะสำหรับทำพาสต้าค่ะ พอล่าก็เอาหอมเจียวเลยค่ะ ค่ะตอนนี้หอมก็สุกหอมแล้วนะคะพอล่าก็จะใส่ซีฟู้ดนะคะซีฟู้ดพอล่าก็จะมีปลาปลาหมึกนะหอยนะคะกุ้งค่ะเขาอาจจะ เละๆนิดนึงเนื่องจากพอล่าเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะล้างคาวให้สะอาดนะคะพอล่าก็นี่ค่ะ นะคะกะลงมาผัดกับหัวหอมเพื่อความหอมนะคะ ซีฟู้ดมิกนี่ก็กิโลหนึ่งค่ะทุกคน พอเขาสุกนิดนึงนะคะก็เติมน้ำ ซอสลงไปเลยค่ะ ถั่วเหนียวลงไปเลยค่ะ คนเบาๆนะคะให้เข้ากันค่ะคนแรงเขาจะเละปลาจะเละนะคะ เพิ่มความอร่อยพลาก็จะปรุงด้วยขนมผงนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะทุกคน ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ2 ช้อนชานะคะ โรยด้วยเกลือชมพูค่ะ พลาก็จะโรยด้วยพริกไทยนะคะเพิ่มความหอมอีกทีหนึ่งนะคะ อาหารฝรั่งก็เกลือพริกไทยทุกคนขาดไม่ได้เลย ทีนี้พอล่าก็หรี่ไฟเลยนะคะ ไม่ต้องคลุกนานเนื้อปลาเขาจะแข็งนะคะก็สุกเรียบร้อยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะทุกคนนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เตรียมเสิร์ฟเลยนะคะ ลาคงไม่ทำเสิร์ฟใหญ่นะเสิร์ฟเท่านี้ให้คุณพ่อบ้านนะคะ ตักโรยด้วยน้ำซอสค่ะ โรยด้วยพาสเล่อิตาเลียนค่ะทุกคนหอมนะคะ ตกแต่งด้วยพาสเล่เคิร์ลค่ะ โรยหน้าด้วยชีสนะคะ ตามชอบค่ะ ค่ะพาสต้าซีฟู้ดนะคะ รวมมิตรทุกคนทำเสร็จออกมาก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ